ข้อ ยี่สิบสาม ขวดหนึ่งใบมีแอลกอฮอล์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเติมน้ำเข้าไปเศษหนึ่งส่วนห้าของขวด จะเหลือแอลกอฮอล์กี่เปอร์เซ็นต์ ขวดใบนี้นะคะ คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอลกอฮอล์อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เติมน้ำเข้าไปเศษหนึ่งส่วนห้าของขวด ประโยคนี้ไม่ได้หมายความว่าเติมเข้าไป หนึ่งในห้าส่วนนะคะ ไม่ได้เติมเข้าไป หนึ่งในห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เป็นคิดเป็นส่วน เพราะฉะนั้นส่วนทั้งหมดคือ ห้า ห้า ส่วน เราจะแบ่งขวดออกเป็น ห้า ส่วน เพื่อที่จะเติมน้ำเข้าไป เมื่อเราแบ่งขวดออกเป็น ห้า ส่วน น้ำที่เราเติมเพิ่มเข้าไปคือ หนึ่ง ส่วน เพิ่มจากเดิม หนึ่ง ส่วน แสดงว่าเราเพิ่มในส่วนนี้เข้าไปอีก หนึ่ง ส่วน เพิ่มเข้าไป หนึ่ง ส่วน จากสีเหลืองที่แบ่งไว้ ห้า ส่วนนะคะ เติมเข้าไปนะคะ ในส่วนสีเขียวอีก หนึ่ง ส่วน เมื่อเราแบ่งเป็น ห้า ส่วน แสดงว่า หนึ่ง ส่วนของเรามีค่าเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เพราะสีเหลืองทั้งหมดนะคือ หนึ่งร้อย ส่วน แบ่งออกเป็น ห้า เพราะว่าเราจะคิดส่วนที่เติมน้ำเข้าไป แบ่งเป็น ห้า แสดงว่า หนึ่ง ส่วนคือ ยี่สิบ ส่วนที่เติมเข้าไปจึงมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เดิมแอลกอฮอล์ในส่วนสีเหลืองมีอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งมี ยี่สิบ แสดงว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สาม ส่วนนี้ สาม ส่วนนี้คือแอลกอฮอล์นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเดิมนะคะ มีน้ำอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อย ส่วนจะมีแอลกอฮอล์อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และมีน้ำอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และได้เติมเฉพาะน้ำเข้าไปอีก หนึ่ง ส่วน ซึ่งคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถามว่าแอลกอฮอล์นะคะ จะมีนะคะความเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เมื่อเราเติมน้ำเข้าไปทำให้แอลกอฮอล์มีค่านะคะความเข้มข้นลดลงนะคะ เราจะใช้สูตร ซี วี รวม นั่นก็คือนะคะสูตรของผสมนะคะ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง คือความเข้มข้นเดิมนะคะ ซี สอง วี สอง คือความเข้มข้นใหม่ ความเข้มข้นรวมนะคะ ตัว C คือความเข้มข้น อ่า V คือปริมาตร ปริมาตรรวมทั้งหมดตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะเราเอา ยี่สิบ บวก สี่สิบ บวก หกสิบ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ซี หนึ่ง หมายความว่าชุดเดิมที่ให้มานะ C นะคะคือความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ก็คือ หกสิบ นั่นเอง จากทั้งหมด หนึ่งร้อย นะคะ ส่วน ซี สอง นะคะ ซี สอง คือ อ่าส่วนที่เราเติมเข้าไปนะคะแอลกอฮอล์เราไม่ได้เติมนั่นคือศูนย์นะคะจากปริมาตรของเรานะคะที่เติมเข้าไปเพิ่มคือ ยี่สิบนะคะยี่สิบ ที่เราเติมใหม่เข้าไปไม่มีแอลกอฮอล์อยู่เลยเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์จึงเป็นศูนย์นะคะตัว C เราใส่ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์เพราะว่าเราต้องการทราบแอลกอฮอล์นะคะ C จึงมีค่าเท่ากับ หกพัน นะคะก้อนนี้กลายเป็นศูนย์ค่ะนะคะ หารด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ สิบสอง หาร หกร้อย ได้เท่ากับ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นนะคะ C หรือความเข้มข้นของแอลกอฮอล์นะคะที่เติมน้ำเข้าไปใหม่จะมีความเข้มข้นเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง